โอเคนะครับ วันนี้อยู่กับริกะเองนะ ริกะวันนี้ก็จะมา บอก spot ของด่าน Take Off นะผม ซึ่งเป็นด่านใน rank ในตอนนี้นะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเป็นมือ snipe นะ ซึ่งด่านเนี้ยเพิ่งเข้ามาใหม่ใน rank ของซีซั่นนี้เนาะ ซึ่งบางคนก็อาจจะแบบ เล่นนานแล้วนะ spot ของ snipe นะครับผม ก็เป็นแบบตำแหน่งของ snipe เนาะ แบบจุดตรงไหนเป็น snipe บ้าง เดี๋ยวริกะก็จะมาแบบแนะนำทุกคนกันนะครับผม อาจจะไม่มาก และหรือไม่น้อยหรือน้อยก็ <laughs> เท่าที่ได้ของริกะนะครับ <laughs> เนาะ เราไปชมกันเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลานะ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วก็ วันนี้ริกะก็จะมาให้ข้อมูลสำหรับคนแก่ยังไม่รู้ หรือว่าคนที่ไม่รู้ก็มาดูได้นะ
Domination.
จุดแรกนะ จุดแรก
Capture the objectives.
เราจะมาดูกันนะ จุดแรกนะคือ เนี่ยส่วนใหญ่สไนเขาจะส่องกันช่วงบริเวณนี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยบันไดตรงบันได แต่ก็ใช่นะ ตรงบันไดนะผม จุดแรกนะ คือมุมนี้ นี่ มุมส่องตรงนี้นะครับผม เราจะเห็นตรงมุมนี้นะครับ นี่ เนี่ย แล้วก็จะเห็น นะ เห็นเนี่ย โอ้โห เห็นตรงนี้หมดเลย นะ เนี่ย ใครมาแบบคนส่องตรงนี้ก็สามารถยิงได้เลยนะ แต่ส่วนใหญ่คนมักจะมาทางนี้แหละ เนี่ย วิ่งมาเช็ค ก่อนเนาะ โอเคนะครับ ก็ทางบันไดนี้เราก็สามารถ ทำแบบนี้ได้ เช็คเนาะ เป็นการเช็ค แบบนี้เนาะ ก็สามารถเช็คได้นะ แต่มันก็เสี่ยงนะครับผม โอเค มาจุดแรกกันนะครับผม จุดนี้ก็ง่ายๆ เนี่ย ขึ้นตรงนี้นะ เราสามารถจะส่องเข้าบนได้นั่นเองนะ โดยเห็นศัตรูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาศัตรูขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ <laughs> เสียงเท้า เสียงเท้า <laughs> ตรงนี้ก็สามารถส่องได้นะรอแป๊บรอแป๊บ เนี่ยศัตรูขึ้นไป แล้วก็จะเห็นเลยนะ นี่ สมมติถ้าเขาเล่นลึก แล้วก็จะไม่เห็นเนาะแต่เขามาส่องไอ้ตรงทางนี้ เห็นแน่นอนนะ ถ้าเขานั่งหมอบก็จะเห็นหัว นะ และเขาก็สามารถที่จะส่องเราได้แต่เขาอะเห็นเพียงเราแค่ครึ่งตัวเนาะ ก็คือจุดที่1นะครับจุดที่2ตรงนี้เลยนะครับนี่ ให้เราวางเป้าไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถกระโดดเช็คได้ นะ โดยศัตรูที่จะอยู่ก็คือประมาณมุมขวา เนาะ หรือไม่ก็ยืน ไว้แล้วเขาต้องยืนนะเราถึงจะเห็น ก็สามารถยิงได้ หรือไม่ไปใกล้กว่านั้นก็ได้นะนี่เห็นไหม ยิงโดนละ ตรงนี้ศัตรูจะเห็นแค่เรากระโดดนะ ก็ใช้เป็นจุด ยิงดีๆได้อะ เห็นไหม นะครับเป็นจุดที่ดีที่หนึ่งนะแล้วก็ตรงนี้ ครับขึ้นไปได้เดี๋ยว ชึบ <laughs> ปีนสิ เอาตกแล้ว ต้องใช้สไนแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวมันปีนได้นะ ปีนได้ ตรงนี้จะไม่เห็นตรงนี้เนาะแต่ว่าจะเห็นทางกลาง อยู่สองทางเลย นะ แล้วก็สามารถใช้เป็นจุดปืนกลได้นะครับผมไม่แบบเป็นสไนก็ได้นะหรือไม่จำเป็นต้องสไนอะ โอเคนะครับผม แป๊บนึง โอเค จุดต่อไปนะผมเป็นจุดส่องตรงนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นจุดส่องวัดสไนกันเลยเนี่ย <laughs> ด่านเนี้ย เราขึ้นตรงนี้ นะเราขึ้นตรงนี้ ทางฟ้า แล้วก็กระโดดมาตรงเสาเหลือง นะครับ นี่นะแล้วก็จะสามารถส่องข้างบนได้ นะนี่ผมจะให้ศัตรูไปยิงข้างบน นี้ผมจะลองเห็นไหม ขนาดเขาเล่นลึกก็ยังเห็นนะ นี่สามารถยิงได้นะครับ <laughs> จุดสไนมันแบบวัดกันเลยอะด่านเนี้ยนะ โอเคต่อไปนะครับผมจะเป็นจุดที่แบบโคตรเกรียนเลย จริงเราขึ้นทางนี้แล้วก็ส่องได้ด้วยนะ ส่องได้ แต่ถ้าเป็นศัตรูล่ะจะเห็นหรือไม่เขาก็เห็นแหละนะเขาก็เห็นแหละ เพราะว่าด่านนี้มันวัดกันซึ่งหน้าเลยเขาเห็นช่วงเนี้ย เขา เห็นเยอะเลยอะ ผมจะลองขึ้นตรงนี้แล้วก็ส่องดูนะ เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะเนี่ย ตรงนี้กระโดดขึ้นได้ แล้วก็ส่อง นี่ส่องทางนี้ได้ นะ โอเคนะครับจุดต่อไปนะผม จะเป็นแบบ ที่เปิดสำหรับสไนนะ ที่เปิดสำหรับสไนนะ แต่ว่าถ้าเจออาร์กติกแบบไถ่แม็กก็คงจะลำบากเนาะตรงนี้ แล้วขึ้นมาแบบนี้ นะแล้วก็นั่ง นี่เราก็จะส่องตรงนี้ส่วนใหญ่จะมีคนเดินวิ่งไปทาง A bomb นะ นี่ตรงนี้คือตรง A bomb นะครับตรง A bomb จะมีบอมอยู่นะแล้วก็สามารถส่องตรงนี้เพื่อเปิดได้นะ แล้วก็ยิงได้เลยนะ เขาวิ่งผ่านแล้วก็ยิง ถ้าใช้กับอาร์กติกเนาะก็คือโอเคนะทางนี้ก็สามารถขึ้นได้เนาะ ทางลึกนี่ก็ส่อง ได้ นะ ส่องได้อยู่แล้ว <laughs> นะตรงนี้เป็นมุมส่องสไนนะครับผม มุมเปิดนะเอาไว้เปิดกันได้นะครับผม โอเค จุดต่อไปนะครับผมเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะแบบโคตรโคตรเลี่ยมนะโคตรเหลี่ยมนะเหลี่ยม คือตรงนี้ นะเราแบบปีนขึ้นนะแล้วก็กระโดด <laughs> เดี๋ยวนะต้องใช้ พวกมีดขึ้นนะ เนี่ย ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ข้อดีคือ มันสามารถส่องได้ประมาณ3จุดนะ จุดแรกนะจุดแรก เราสามารถที่จะส่องข้างบนได้ด้วย นี่อันนี้คือส่องข้างบนแล้วก็นี่แค่ snap ดูแบบนี้เอง นี่ได้ ไหม เนี่ย <laughs> แล้วมีบังเกอร์ตรงนี้อยู่ด้วยนะ บังเกอร์ตรงนี้ด้วยแล้วจุดที่2ที่เราสามารถส่องคือตรงนี้ เนี่ย เราสามารถแบบนี้ได้ โอ้ย <laughs> ตกไม่นะ ส่งตรง <laughs> ส่องตรงกล่องได้นะ กล่องที่เปิดตอนไหนนะตรงนี้ก็เป็นจุดเปิดได้เหมือนกันนะ ซึ่งผมใช้บ่อยแหละ นะ เนี่ยส่องได้นะ ยิงปุ๊บตายเลย เนี่ย แล้วคือศัตรูที่จะเห็นนะผม มันจะเล็กมากเลยนะ เห็นแค่หัวเรานะ ถ้าทำแบบนี้ แต่ถ้ายืนนะครับผม ยืนนะ เขาจะเห็นเต็มตัว ครึ่งตัวนะ เราก็ยิงได้แค่ นิดหนึ่งของเขานะ ฉะนั้นทำแบบนี้ไว้ดีกว่านะ นี่ ทำแบบนี้ เป็นจุดนะ จุดยิงที่โคตรเกรียนนะ แล้วก็ส่องได้3จุด ก็คืออีกจุดหนึ่งคือตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ศัตรูวิ่งมานะ ว่าเห็นตัวแค่ไหนนะ เขาก็น่าจะเช็คก่อนเนาะ <laughs> คงไม่บุบามเดินนะ แต่ถ้าจะบุกเขาก็น่าจะเดินแหละ เนี่ยเขาเดินมา เดินมาละ เห็นไหม เห็นเลยนะ เขาเห็นแค่เราครึ่งตัวเองนะ ยิงตาย
Friendly Shock RC is ready.
<laughs> มุมโคตรเกรียนอ่ะ แล้วถ้าเรานั่งแบบนี้นะครับผม นั่งแบบเนี้ย ศัตรูเดินมานะครับผม เราแบบศัตรูเดิน <laughs> เมื่อกี้ไม่น่ายิงเลย ศัตรูเดิน เดินมา เห็นไหม อันนี้คือเป็นมุมที่เขาขึ้นบันไดมาแล้ว เขาจะเห็นแค่หัวเราอ่ะ เขาจะเห็นแค่ตัวหัวเราอะ แต่เราอ่ะเห็นครึ่งตัวเลยนะ ซึ่งยิงได้ง่ายๆเลย ผมโคตรเกลียดอ่ะ <laughs> นะ <laughs> คือเหลี่ยมซิกนะครับผม เหลี่ยมซิก มุมเหลี่ยมซิกเนาะ แล้วก็สามารถส่อง ทางนี้ได้ เดี๋ยว อ๋อ แล้วก็สามารถส่องตรงนี้ได้เหมือนกันนะ มุมจะติดอยู่แค่ไอ้ตรงนี้นะ มุมที่2เนี่ย ไอ้ตรงกล่อง เรียกไงดีอะ วงกลมหมุนๆ <laughs> 2เหรอ แล้วก็ส่องตรงนี้ได้ เนี่ย โคตรมีประโยชน์เลย
We tied for the lead.
นะ ต่อไปนะผม เป็นจุดทางขึ้นนะ อันนี้จะกลายเป็นคลิปไม่ใช่มุมสนามแล้ว <laughs> เป็นมุมของด่านนี้มากกว่านะ ขอตั้งชื่อเป็นมุมด่านนี้ก็ได้ มุมด่านนี้ก็สามารถขึ้นได้นะ ขึ้นได้แล้วก็ดักได้ ดักยิงเปิบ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 ได้ เชิบ ขึ้น ขึ้นแล้วก็ ค่อยนะ เชิบ จริงๆขึ้นตรงนี้ก็ได้ละ ชึบ กระโดด <laughs> กระโดดแค่นิดเดียวเองอะนะ ช่างมาเถอะ <laughs> เมื่อกี้เป็นมุม แบบ ไร้สาระนะไร้สาระ ผมไม่มีแล้วนะ แต่มันดักได้อยู่นะ ตรงนี้ถ้าเห็น เนี่ย ศัตรูเขาจะชอบแคมป์บนบันไดตรงทางนี้นะ บ้านเขา แล้วก็สามารถขึ้นไปได้นะ แล้วขึ้นผ่านกล่องนี้ แล้วก็ยิงปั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 ง ยิง นะ ปังปังปัง โอเค ต่อไปเป็นมุมดัก ของบ้านนี้ เฮ้ย มุมดักก็คือตรงกล่องเนี่ย ครับ เนี่ยพอศัตรูมาแล้วก็ยิง ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ แต่มุมเมื่อกี้คือเทพมาก เงียบ ส่วน มันก็ไม่มีแล้วบ้างนะ มุมด่านเนี่ย คือสไนวิ่งบูก็ได้แหละนะ อ๋อ มีอีกนี่หว่า มีอีก มุมนี้ นี่ มุมส่องข้างล่างนะ ข้างล่างตรงนี้ได้ แล้วก็ข้างบนนะ เขาก็จะเห็นครึ่งตัวเราเหมือนกันนะ แต่ตรงนี้ แนะนำว่าให้ทำแบบนี้ แล้วก็ส่องข้างบนดีกว่านะ เพราะว่าศัตรูจะวิ่งแน่นอน ก็ล็อกได้ อันนี้เอาไว้ส่องด้านล่างนะครับผม เวลาศัตรูจะเดินออกมา ลงจากบันไดก็ยิงได้ นะ แล้วก็ข้างบนปีนขึ้นไปได้ อันนี้ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ
Capturing C.
ปีนขึ้นไปได้ ส่องนะครับผม <laughs> ส่อง ชึบ ได้เยอะมาก มองเห็นทั่วแมปเลย <laughs> โอเคนะผม มุมก็มีแค่นี้แหละ อันนี้ก็เป็นมุมหลบ <laughs> บอมเอ สามารถสามารถเช็คได้ ก็ไม่มีอะไร แล้วเนาะ ตรงนี้ก็เป็นมุม 2A นะครับ มุม 2A นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูศัตรูว่าจะเห็นศัตรู น่าจะประมาณตอนนั่งหรือไม่ก็ตอนยืนนะ ศัตรูเนี่ยจะเห็นเรา <laughs> นั่งนะครับ <laughs> มุมนี้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี <laughs> มุมนี้ไม่ดีอะ ครับผมจะทดลองเฉยๆ มุมนี้ก็ส่องได้เหมือนเดิม อันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกระโดดส่องได้นะ แต่คือ timing อ่ะ เข้าใจไหม ทุกๆก้าวของศัตรูคือสำคัญมาก ที่จริงมุมนี้ก็ได้นะ ก็ ถ้าจะตอนแอบยิงก็สามารถกระโดด snap เช็คได้นะ แต่ว่าบางทีก็ timing เกินนะ <laughs> โอเคนะผมสำหรับด่านนี้ก็ขอจบมุมไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาแชร์ผมแบ่งปันมุมสไนนะครับ นะ นี่ หรือไม่มุมนี้ก็เล่นได้นะครับ มันก็เล่นได้ เวลาศัตรูเดินมา <laughs> เขาก็จะเห็นตัวเราเนี่ย เล่นได้หมดเลยนะที่เหลือ คือแซมก็เล่นได้หมดละ <laughs> ก็แค่วิ่งยิงก็ได้ละ <laughs> สไนอะนะ ชึบ ชึบตรงนี้ก็กระโดดเช็คได้เหมือนกัน แต่ว่า ยิงไม่ถึงนะ แต่สองทางนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องมายิงแบบนี้ <laughs> โอเคนะผมสำหรับมุมสไนด่านนี้ก็ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ความรู้ไม่มากหรือไม่น้อยก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกับดิกะใหม่วันข้างหน้านะครับผมไม่รู้วันไหน แต่ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พูดย้ำครั้งที่2แบบบ่นนะครับ <laughs> โอเคไปละ <laughs> ไปนะครับทุกคน